สวัสดีครับ แฟน Lord of the Rings Online สำหรับคลิปนี้ก็จะมาลอง Training Dummy ตัวนี้ครับ ลอง skill กับมันหน่อยว่า มันจะได้ค่า ดี พี เอส เท่าไหร่ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน มินเทลนะ ลองดูบ้าง ไป เริ่มมาก็จัดเลยฮะ บัฟเต็มเหนียว เดี๋ยวยิงไปเรื่อยนะ สามนาที เดี๋ยวมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเราได้เท่าไหร่ มีเท่าไหร่ใส่หมดนะ จัดไป <laughs> มันแหละ อยู่ไหนได้ก็ยิงครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ยิงไปได้จนกว่ามันจะสุดนะพอมันสุดเดี๋ยวมันก็จะบอกเรา เนี่ยบอกแล้ว Training Dummy นะยิงไปเท่าไหร่ละ ร้อยล้านเนี่ย เอ่อ ดี พี เอส เนี่ยยิงไปสามนาทียิงไปได้ประมาณอ๋อร้อย Damage ดี พี เอส คือประมาณ ร้อย เค ร้อย เค นะ ดี พี เอส ราวๆ ร้อย เค เนี่ยมันจะบอกทุกนาทีอันนี้เป็นเอ่อเฉลี่ยสามนาทีคือเฉลี่ยแล้วได้นาทีละ เออเฉลี่ยแล้วเป็นเป็นวินาทีอ่ะ damage ต่อวิเป็น เป็นร้อย damage ต่อวินาทีเออแสนหนึ่งแสนร้อย เค ส่วนนาทีที่สองได้เป็นร้อยสิบเอ็ด เค นาทีแรกได้เป็น ได้เป็นเก้าสิบหก เค นะ เออยิงไปสามทีครับ แล้วมันมีบอกเอ่อ มันมีบอกว่าเราโจมตีไปเท่าไหร่แล้ววะโจมตีรวมอ่ะ three minute อ๋อนี่ไงใช่ป่ะ หกสิบวิ หกสิบวิยิงไปหกล้าน อันนี้หกสิบวิยิงไปห้าล้าน แล้วก็หกสิบวิยิงไปอีกห้าล้านนะรวมกันก็เท่าไหร่วะกี่ล้าน ประมาณ สิบเจ็ดล้านป่ะ สิบเจ็ดล้านประมาณนั้น สิบเจ็ดล้านในสามนาทีใช่ไหมก็ ดูอันสุดท้ายก็ได้อันสุดท้ายเฉลี่ยก็ ก็นาทีละหกล้านเจ็ดอ่ะ เออนาทีนึงยิงไปหกล้านเจ็ดสุดท้ายเลยแล้วกัน ดี พี เอส เฉลี่ยแล้วรวมๆก็ประมาณ ร้อย เค หกล้านเจ็ดนาทีหนึ่ง อ๋อ ปกติถ้าไอ้พวกนัสกูลมันเลือดประมาณสามล้าน ก็ ประมาณสามสิบวิถ้าเรายิงรัวๆสามสิบวิก็ตาย ร้อย เค ก็โอเคนะแต่ว่า ถ้าเป็น ดี พี เอส จริงๆรู้สึกมันมันต้องเกินสองร้อยเห็นเขาโหดๆนี่ ดี พี เอส สองร้อย เค ต่อวินาทีอะไรเงี้ย แต่มินเทล ร้อย เค ก็น่าจะ กลางๆมั้ง ราวๆนี้แหละมินเทล ร้อย เค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น Training Dummy นะยิงให้ดูครับ มันกดแล้วมันจะมีเวลา สาม นาที พอเวลากดแล้วมันจะเลเวลของ Dummy อ่ะถ้าสังเกตมันจะเท่ากับตัวละครเราเนี่ย เพราะนั้นพวกเอ่อ critical rate พวกเนี้ย Finesse ต่างๆ มันก็จะนับเป็นเลเวลเท่ากับตัวละครเรา มันก็จะไม่โกง อ่า จะไม่โกงครับ แต่ถ้าเราไปยิง dummy ที่เกาเทปหรือว่าที่ Standard อะไรเงี้ย มันจะเป็น fix เอาไว้ที่ เจ็ดสิบห้า เพราะนั้นเรายิงไปมันก็มีโอกาส critical สูงเยอะมากเลยครับ มันทำให้ค่าที่ได้มันไม่ใช่ความเป็นจริงนะ ต้องเอา training dummy อย่างเงี้ยมาทดสอบจะได้ค่าความจริงนะนี่แหละค่าความจริงก็คือของเราวันนี้หกล้านเจ็ดต่อหกสิบวินะ ดี พี เอส รวมก็อันเนี้ยประมาณ ร้อยเค ของเรา อ๋อ นี่ไง มันมีบอกว่านี่ รวมหมด รวมหมด สิบแปด ล้านเว้ย ไม่ไม่ใช่ สิบเจ็ดเว้ย สิบแปด ล้าน สามนาทียิงไป สิบแปด ล้านก็ นาทีละ หก ล้านว่ะ หก สามสิบแปด เออ นาทีละหก ประมาณ หก ล้าน เนี่ย เฉลี่ยแล้วนาทีละ หก ล้าน โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ